สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า บันไดเก้าขั้นสู่ความมั่นคงทางการเงิน ก้าวอย่างมั่นคงสู่ฐานะการเงินที่มั่งคั่ง คุณควบคุมเงินหรือเงินควบคุมคุณ เราลองมาสำรวจทัศนคติด้านการเงินของตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ และความมั่นคงทางการเงินจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ สำหรับบันไดเก้าขั้นสู่ความมั่นคงทางการเงินนะคะ แบ่งการนำเสนอเป็นสามหัวข้อใหญ่ค่ะ หัวข้อแรกคือพาทุกคนไปสำรวจทัศนคติเรื่องการเงิน เพราะทัศนคติไม่ว่าในด้านดีหรือร้ายนะคะ ย่อมเป็นปัจจัยสำคัญที่จะกำหนดทิศทางการใช้เงิน เมื่อทุกคนเปิดใจจนพบทัศนคติที่สร้างปัญหาการเงินแล้ว คุณก็จะสามารถจัดการกับปัญหาเรื่องเงินทองได้ง่ายขึ้นค่ะ หัวข้อที่สอง เรียนรู้โลกของการบริหารการเงิน รู้จักกับวิธีการแก้ปัญหาทางการเงินในรูปแบบต่างๆ ที่มักจะเกิดขึ้นในชีวิต โดยยึดหลักเชื่อมั่นและพึ่งพาตนเองค่ะ หัวข้อที่สาม วิธีการก้าวไปสู่การร่ำรวยอันยั่งยืน ซึ่งถือว่าเป็นนิยามสำคัญของการมีความมั่นคงและอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง ที่จะสร้างความสุขถาวรให้กับชีวิต และดูแลเราไปตลอดตราบนานเท่านานค่ะ เริ่มที่บันไดขั้นแรกนะคะ ขั้นที่หนึ่ง อดีตของคุณเป็นตัวควบคุมกุญแจสู่อนาคตทางการเงินได้อย่างไร ข้อนี้นะคะ ให้ทุกคนลองคิดไปในสมัยอดีตค่ะ สมัยที่เรายังเป็นเด็กๆอยู่ มีคำพูดหรือเหตุการณ์อะไรไหมที่มันส่งผลกระทบต่อทัศนคติเรื่องการเงินของเรา บางทีนะคะ เราอาจจะเคยสูญเสียของหรือว่าเคยลงทุนแล้วขาดทุน เราก็เลยมีทัศนคติต่อการเงินที่เปลี่ยนไปเลยหรือแย่ไปเลย ลองคิดดูซิว่าพวกความทรงจำเหล่านี้หรือเหตุการณ์เหล่านี้ในอดีตนะคะ เป็นตัวที่บดบังความสามารถเราในการที่จะหาเงินได้เพิ่มขึ้น หรือว่ามีทัศนคติทางการเงินที่ดีขึ้นหรือเปล่า บันไดขั้นที่สองค่ะ เผชิญหน้ากับความกลัวและสร้างความเชื่อมั่นที่แท้จริง อันนี้นะคะ ให้ทุกคนลองเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง ความทรงจำแล้วก็ความกลัว บางทีนะคะ เราอาจจะกลัวการสูญเสียทุกอย่าง สูญเสียเงินทอง สูญเสียทรัพย์สมบัติ เราก็เลยกลายเป็นคนที่ตระหนี่แล้วก็ขี้เหนียวค่ะ หลังจากที่คุณรู้แล้วนะคะ ว่าคุณเนี่ยกลัวอะไร ให้ทุกคนลองปรับเปลี่ยนทัศนคติค่ะ โดยการพูดกับตัวเองว่า ฉันเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันสามารถทำเงินได้อย่างน้อยเดือนละ สองแสน การพูดอะไรพวกนี้เข้าไปใน จิตใต้สำนึกค่ะ มันจะทำให้เราเปลี่ยนความเชื่อเรื่องการเงินไปเอง และมันจะนำไปสู่รากฐานการเงินด้านอื่นอีกค่ะ บันไดขั้นที่สาม ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ขั้นนี้นะคะ ให้ทุกคนสำรวจจุดยืนทางการเงินค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย ก็ให้นำไปเก็บออม หรือว่านำเงินไปลงทุน แต่ถ้าคุณมีรายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่าย ให้พยายามตัดทอนค่าใช้จ่าย และหารายได้เพิ่มค่ะ สำคัญนะคะ คือให้ซื่อสัตย์ต่อสถานะทางการเงินของตัวเอง แล้วตัดสินใจเลือกหนทางต่อไปค่ะ บันไดขั้นที่สี่ ดูแลรับผิดชอบต่อคนที่คุณรัก มีสามสิ่งนะคะ ที่เราควรลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เพื่อรับผิดชอบคนที่เรารักค่ะ เรื่องแรกนะคะ คือเรื่องพินัยกรรม ถ้า คุณ เป็นพ่อแม่นะคะ หรือว่าเป็นปู่ย่าตายายเนี่ย ควรทำพินัยกรรม แล้วก็ระบุผู้จัดการมรดกทรัพย์สินทั้งหมดที่คุณมีค่ะ เพื่อที่วันที่คุณจากไปเนี่ย คน คนข้างหลังจะได้ไม่ยุ่งยากกับการจัดการมรดกค่ะ สิ่งที่สอง สิทธิปฏิเสธการรักษา ถ้าคุณป่วยนะคะ คุณต้องแสดงสิทธิล่วงหน้าด้วยตัวเองค่ะ ว่าคุณอยากจะปฏิเสธการรักษาหรือว่ารักษาต่อไปให้หายขาดจากโรค และสิ่งที่สามคือประกันชีวิตค่ะ ให้ซื้อตามความจำเป็นและเหมาะสมนะคะ อันนี้อาจจะต้องลองคำนวณดูว่าคุณคิดว่าคุณมี ต้นทุนชีวิตเท่าไหร่ และเมื่อวันที่คุณจากไปเนี่ย คุณควรจะมีเงินทุนกี่ล้านให้คนข้างหลังได้ตั้งตัวได้ค่ะ บันไดขั้นที่ห้า ให้ความเคารพทั้งต่อตัวคุณเองและต่อเงินของคุณค่ะ เงินนะคะ ตอบสนองต่อพลังงานในรูปแบบเดียวกับที่คุณตอบสนองทุกประการ เงินจะเข้าหาคนที่ให้การต้อนรับและเคารพนับถือมัน เช่นเดียวกันกับคนเรานะคะ ย่อมอยากอยู่กับคนที่เคารพนับถือเรา ถ้าคุณให้ความเคารพเงินของตัวเอง คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินให้เข้ามาหาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ นอกจากพลังงานที่คุณจะสามารถตอบสนองต่อเงินแล้วนะคะ ยังมีวิธีการหาเงินโดยสุจริตค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสามวิธีดังนี้ วิธีแรกคือทำงานหาเงิน แต่เรื่องนี้มันจะมีข้อจำกัดด้านเวลา อายุ และสุขภาพค่ะ วิธีที่สอง ได้รับมรดก วิธีที่สาม การลงทุน โดยนำเงินที่เก็บออมไว้นะคะ ไปลงทุนด้วยวิธีการอันชาญฉลาด เพื่อที่ว่าเมื่อคุณไม่อยากทำงานหรือไม่สามารถทำงานได้อีก เงินของคุณจะทำงานให้คุณค่ะ บันไดขั้นที่หก เชื่อใจตัวเองมากกว่าเชื่อใจผู้อื่น ให้คุณนะคะ ฟังเสียงภายในใจของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจเลือกแนวทางการลงทุนด้วยตัวเอง และลงทุนในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจหรือเรียนรู้ได้ค่ะ เพราะถ้าคุณไม่ฟังไม่ตัดสินใจแล้วก็ไม่ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจนะคะ ผลสุดท้ายคือคุณจะสูญเสีย บางคนเนี่ยอาจจะสูญเสียหมดตัวเลยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในการที่คุณจะลงทุนอะไรใหม่ทุกครั้งเนี่ย ให้ศึกษาอย่างดี จนเข้าใจถ่องแท้แล้วว่าการลงทุนแบบนี้ให้ผลตอบแทนแบบไหนค่ะ เงินของคุณตัวคุณเท่านั้นที่จะตัดสินใจได้ดีที่สุดนะคะ อย่าลืม บันไดขั้นที่เจ็ด เปิดรับทุกสิ่งที่คุณสมควรได้รับ ผู้เขียนหนังสือนะคะ หรือว่าคุณซูซี่เนี่ย เขาได้ค้นพบว่าการที่เขาให้สิ่งของหรือว่าให้ความรู้สำหรับคนที่ต้องการนะคะ ทำให้เขามีความสุขแล้วก็ผลสุดท้ายเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาได้รับมากกว่าการที่เขาไม่ให้อะไรเลย แล้วก็ยังมีตัวอย่างของลูกค้าของคุณซูซี่นะคะ ที่มีความแตกต่างระหว่างคนที่ให้เป็นประจำกับคนที่ไม่ให้เนี่ย คนที่ให้อะค่ะ สุดท้ายแล้วเขาจะมีเงินมากกว่าคนที่ไม่ให้ ให้ในที่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้พ่อแม่เมื่อพ่อแม่ต้องการ เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นการให้ ให้เพื่อนให้ญาตินะคะ เอ่อ ให้บริจาคให้กับมูลนิธิองค์กรใดๆก็ตามนะคะ ที่เขาต้องการเงินนำไปบริหารให้องค์กรเขาอยู่ต่อไปได้ค่ะ บันไดขั้นที่แปด ทำความเข้าใจวงจรทางการเงิน ให้คุณนะคะยอมรับว่าเงินของคุณเนี่ยขึ้นลงได้เสมอค่ะ โดยการมองอนาคตการเงินระยะยาวเสมอนะคะ และเชื่อว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเนี่ยล้วนเป็นผลบวก การมองอนาคตการเงินระยะยาวเนี่ย อย่างเช่นการที่คุณได้เงินเดือนมานะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะใช้ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้รับมา เพราะคิดว่ายังไงเดือนหน้าฉันก็ยังได้เงินเดือนอีก คุณต้องลองคิดถึงเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ เช่นประสบอุบัติเหตุ เจ็บป่วย ทำงานไม่ได้ขาดรายได้ ไอ้พวกเหตุสุดวิสัยพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้การเงินของเราอะสะดุด เพราะฉะนั้นนะคะ หมั่นมองอนาคตการเงินระยะยาวโดยการนำเงินไปลงทุนอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วมันจะให้ผลลัพธ์กลับมาแน่นอน และบันไดขั้นที่เก้าขั้นสุดท้ายค่ะ ตระหนักถึงความร่ำรวยที่แท้จริง อิสรภาพที่แท้จริงนะคะ คือความคิดและจิตใจเป็นอิสระจากความกังวลเรื่องความไม่แน่นอนในชีวิตค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับบันไดเก้าขั้นสู่ความมั่นคงทางการเงินค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ ก้าวอย่างมั่นคงสู่ฐานะการเงินที่มั่งคั่งค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย